อนเทนต์ในวันนี้นะมีเทคนิคมาแนะนำสำหรับ Content Creator ที่อยากเซตค่าไมโครโฟนไม่ให้เสียงแตกเวลาที่ใช้ไมค์ wireless แล้วต่อบันทึกเสียงพร้อมกับอัดวิดีโอในกล้อง mirrorless ครับซึ่งวิธีของผมจะไม่อิงทฤษฎีนะครับแล้วก็มือใหม่เนี่ยสามารถลองทำตามได้เลยครับขั้นตอนแรกนะครับจะเป็นการตั้งค่าการรับเสียงในตัวกล้อง mirrorless ก่อนนะครับให้เราเปิดเมนูกล้องนะครับแล้วก็หาเมนูที่เขียนว่า Audio Record Level นะครับอันนี้จะเป็นการตั้งค่าความดังของเสียงที่ตัวกล้องเนี่ยมันรับเข้ามานะครับซึ่งพอเข้ามาแล้วนะครับมันจะมีให้ตั้งความดังของไมค์ไว้นะครับกล้องบางคนจะเป็นค่า dB นะครับแต่อย่างกล้องของผมของ Sony เนี่ยจะเป็นค่าระดับนะครับอย่างเช่น0ไปจนถึง 32 อะไรประมาณนี้ครับค่านี้ผมจะตั้งไว้กลางๆนะครับสมมติว่าผมตั้งได้ 30 ระดับเนี่ยผมก็จะเซตไว้สักประมาณ 12-15 ประมาณนี้นะครับให้กล้องเนี่ยมันรับค่าเสียงเข้ามากลางๆครับขั้นตอนที่2นะครับจะเป็นการเซตค่าความดังของตัวรับสัญญาณไมค์ wireless ของเราครับว่าจะให้มันรับสัญญาณดังหรือเบาครับระบบการทำงานมันจะเป็นอย่างนี้ครับตัวไมค์ wireless ของเราเนี่ยที่เราใช้นะเมื่อเสียงมันจะวิ่งผ่านตัวไมค์ wireless ไปก่อนนะครับตัวไมค์ wireless ก็จะรับสัญญาณเสียงแล้วก็วิ่งเข้าตัว receiver อีกครั้งหนึ่งนะครับตัว receiver เซตค่าความดังเท่าไหร่มันก็จะส่งกลับไปที่กล้องทีนี้ไอ้กล้องเนี่ยเราเซตไว้แล้วว่าให้มันรับเสียงกลางๆถูกไหมครับเพราะงั้นขั้นตอนต่อมาเนี่ยเราจะมาเซตไอ้ตัวรับสัญญาณเนี่ยให้มันได้เสียงที่พอดีครับโดยเทคนิคของผมจะมีวิธีง่ายๆอย่างนี้ครับให้เราพูดในน้ำเสียงปกตินะครับคือพูดเหมือนกับตอนทำคอนเทนต์เลยและเราสังเกตนะครับว่าตัวรับสัญญาณของเราเนี่ยพอรับเสียงเข้าไปแล้วส่งเข้าไปที่กล้องเนี่ย gain เสียงในกล้องมันขยับแล้วมันเป็นสีอะไรนะครับสมมติว่าถ้ามันเป็นสีเขียวอยู่เนี่ยแสดงว่าระดับเสียงถือว่าโอเคใช้ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเสียงมันไปแตะขีดแดงขีดส้มเนี่ยแสดงว่าเสียงเริ่มแตกแล้วให้คุณมาทำการลดระดับเสียงที่ตัวรับสัญญาณนะครับแล้วก็ค่อยๆลดแล้วก็ลองพูดในระดับเสียงปกติดูนะครับทำแค่นิดหน่อยเนี่ยคุณก็จะสามารถคุมระดับเสียงให้มันอยู่ในโซนสีเขียวได้แล้วเสียงของคุณก็จะไม่แตกครับแต่มันจะมีบางกรณีนะครับไมค์บางคนเนี่ยมันรับเสียงดังมากหรือว่ามันไม่สามารถเซตค่าการรับเสียงได้นะครับถ้าเกิดว่าไมค์ดังเกินหรือว่าเซตการรับเสียงไม่ได้เนี่ยให้คุณกลับมาที่เมนูของกล้องนะครับไปลดค่าการรับเสียงในตัวกล้องแทนให้เหลือสักระดับ 10 ลดลงมานะครับแล้วก็ลองพูดไปเรื่อยขอแค่ให้เกณฑ์เสียงมันอยู่ในโซนสีเขียวแค่นี้ก็พอนะครับซึ่งผมก็ใช้วิธีนี้มาตลอดกับทุกกล้องนะครับคือเซตที่กล้องเนี่ยกลางๆไว้เลยมีค่า 30 เซตแค่ 15 พอแล้วก็ลองพูดดูให้มันดังๆนะครับตามที่เรารีวิวนั่นแหละหรือว่าตามที่เราทำคอนเทนต์จากนั้นถ้ามันดังไปก็มาลดที่ตัวรับสัญญาณให้มันรับเสียงได้พอดีในโซนสีเขียวแค่นี้จบครับ